เอาละครับทุกคนวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม ใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คือจริงๆเกมนี้นะครับก็ได้ ทำการเอ่อเปิดให้ลองเล่นนะครับ ใน Store Store ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเอ่อจะเป็นในเวอร์ชันเบต้านะครับ หรือว่า เป็นเวอร์ชันทดลองนั่นเองนะครับ ก็ สำหรับเจ้าเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เกมแนว Turn Based นะครับ แต่ว่า เอ่อเป็นเกม One Piece นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า เอ่อเอาลิขสิทธิ์ One Piece มาทำนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่า เป็นที่น่าตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเป็นเกมใหม่ สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่เลยนะครับสำหรับคนที่ ชอบเล่นแนวเกมแนวนี้นะครับ ใช้ได้ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับ เป็น โหลดใน App Store Play Store ได้ตามปกติเลยนะครับ ส่วนหน้าตานะครับของเจ้าเกมนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ภาษานะครับ น่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่น ไม่ญี่ปุ่นก็ภาษาจีนหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่เวลาเราดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ เป็นในส่วนของ มีภาษาอังกฤษนะครับ เหมือนตอนนี้เลยนะครับ โอเค ส่วน หน้าตาเกมนะครับ เวลาเรา search ใน Google หรือว่า เอ่อ Google Play หรือว่า Play Store นะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปเอาไว้ให้นะครับ ว่าจะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะมีวงเล็บนะครับ เขียนว่า ทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนะครับ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ให้นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จเนาะ ก็จะมีในส่วนของล็อกอินต่างๆนะครับ พอล็อกอินเสร็จอะไรเสร็จนะครับ ในส่วนของล็อกอินก็จะมีเหมือนเกมทั่วๆไปเลยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็จะสามารถล็อกอิน guest ได้นะครับ หรือไม่ก็ ผูกอีเมลผ่านอีเมลได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนพอล็อกอินเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะ เป็นในส่วนของเลือกเซิร์ฟนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟก็ มีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมเล่นอยู่ที่ เซิร์ฟที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม นะครับ นี่เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาเกมกันเลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวผมกดเข้าไปเลยนะครับ ในส่วนของล็อบบี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สำหรับทุกคนนะครับที่ดาวน์โหลดมาเล่นเนาะ ก็ ตอนแรกๆนะครับ มันจะไม่ค่อยมีในส่วนของไอคอนหรือว่าหน้าต่าง อะไรต่างๆนะครับ ไม่ได้เป็นแบบนี้เนาะ ก็จะมีน้อยกว่านี้นะครับ แต่พอเล่นมาถึงประมาณเลเวลสิบกว่าๆหรือว่าเลเวลยี่สิบขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ ในส่วนของไอคอนนะครับ แล้วก็ล็อบบี้เกมอะไรต่างๆนะครับ ไอเทมอะไรต่างๆเนาะ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนรายละเอียดอื่นๆ ก็ลองกดเข้าไปดูเองอะไรเองนะครับ ก็ ไม่ค่อยจะมีอะไรยุ่งยากมากเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นร้านค้า ตัวละครอัปเดตนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนะครับ ก็เป็นเหมือนเกมแนว Turn Based นะครับ เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วไปนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับเกมเนาะก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ส่วนมากก็จะมีนะครับ ให้เรานะครับเล่นผ่านด่านเนาะ นี่เลยนะครับ ก็ถือว่าทำมาได้สวยดีนะครับ นี่เลยประมาณนี้ โอเคนะครับ ก็ รู้วิธีการดาวน์โหลด แล้วก็วิธีการเล่นหรืออะไรต่างๆ กันไปแล้วเนาะ เดี๋ยว ผมจะทำการนะครับ วิธีการเล่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หลักๆแล้วก็กดไปที่ตรง Grand Line นะครับ นี่เลย กดเข้าไปก็จะเป็นด่านนะครับ เป็นเกาะนะครับ เราสามารถกดแบบแผนที่ตรงนี้ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมกดแผนที่ให้ดูนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นแผนที่เกาะ เรียกได้ว่าตอนนี้นี่คือแบบ เกาะก็เหมือนในอนิเมะเลยนะครับ ใน เอ่อวันพีซเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเกาะ อันนี้จะเป็น Standard นะครับ ก็จะมาเป็นอะไรเนี่ย ตามชื่อเกาะในเนื้อเรื่องเลยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ บาราติเออะไรต่างๆ อันนี้ Orange Town นะครับ ผมจำไม่ค่อยได้อะ นี่เลยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ ส่วน ไอคอนอะไรต่างๆ ตัวละครอะไรต่างๆนะครับ นี่เลย เดี๋ยวผมกด ไปตรงที่ฮีโร่นะครับ นี่เลย ก็จะมีตอนนี้ผมมีตัวละครประมาณนี้นะครับ เป็น ไอ ดี เริ่มต้นนะครับ ก็ ตัวแจกนะครับ ก็จะมี เอ่อ ตอนนี้ผมได้ตัวแจกมานะครับ นั่นก็คือแฟรงกี้นะครับ
男をあげてみせようじゃないの。
นี่เลย แล้วก็
我が船長
อุซปนะครับอุซปนี่ก็คือแบบเปิดตู้ครั้งแรกนะครับ
キャプテンウソップと呼ぶ。
ได้มานะครับ เอ่อ เขาจะ กำหนดให้เราเปิดนะครับ ก็คือบังคับให้เราเปิด สิบ ใบแรกนะครับ ทุกคนก็ได้กันทุกคนนะครับ อุซปนะครับ ได้มาจากการเปิดตู้ บังคับนะครับ สิบ ใบนะครับ ส่วนแฟรงกี้นะครับ ก็จะเล่นให้ผ่านด่าน อ่า เดี๋ยวผมกดเข้าไปให้ดูก่อนนะครับ แฟรงกี้ ผ่านถึงด่าน เนี่ยนะครับ ด่าน เอ่อ สามขีดยี่สิบนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ สามขีดสิบนะครับ ก็จะได้รับแฟรงกี้มานั่นเองนะครับ นี่เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูตรงที่ ฮีโร่เหมือนเดิมนะครับ นี่เลย ฮีโร่นะครับ ส่วนฮีโร่นะครับ ก็จะแบ่งเป็น สาม ระดับด้วยกันนะครับ ก็ระดับแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ อ่า สีเขียวนะครับ กับสีฟ้านะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นระดับ Epic เป็นสีม่วงนะครับนี่เลย ส่วนระดับสูงสูงสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นสีทองนะครับ เป็น Legendary นะครับนี่เลย ประมาณนี้นะครับ เอ่อ ผมยังงงอยู่นะครับ คือมันเป็นเกมเขาเรียกว่าเกมอะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเกิดว่าแปลเป็นไทยนะครับ ก็จะ เอ่อ แปลว่าการเดินทางของโลกใบใหม่นะครับ ก็คือเกมวันพีซนะครับ แต่ว่ามี เอ่อโมกุลมาด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ ผมก็งงนะครับว่ามีดราก้อนบอลมา เอ่อโผล่มายังไงนะครับ แต่ว่ามีมาแค่ตัวเดียวนะ ใช่ปะ น่าจะใช่นะครับ นี่เลยนะครับ ผมก็งงอยู่นะครับ ในอนาคตก็อาจจะมีตัวละครอื่นๆมาใหม่หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเนาะ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครฮีโร่นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาดูในส่วนของตู้สุ่มนะครับ หรือว่าตู้หาตัวละครนั่นเองนะครับ นี่เลย เอ่อ กดไปตรงที่รูปเจ้าหอยทากสื่อสารนะครับ นี่เลยตรงนี้เนาะ กดเข้ามาก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ในส่วนของเจ้าตู้สุ่มนะครับ หลักๆแล้วก็มีสีฟ้านะครับ กับสีทองนะครับ นี่เลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มเปิดที่ใบสีฟ้าก่อนเลยละกันนะครับ เปิดไปครับ ไปครับ พลทหารเรือ โห ได้ทหารเรือครับ อันนี้จะเป็นชื่ออะไรอ่ะ จำไม่ได้นะครับ แต่ตัวนี้น่าจะนานแล้วนะครับ เปิดไปครับ เอ้ย ตัวอะไรครับเนี่ย เป็นทหารเรืออีกแล้วนะครับ ไปครับ ทหารเรือนะครับ เมื่อกี้ได้ระดับสีม่วงนะครับ อันนี้เป็นระดับสีเขียวเนาะ ไปครับ โอเค หมดแล้วครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะทำการเปิดในส่วนของ เอ่อ ใบสีทองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะได้ตัวอะไรที่มันแบบแรๆหรือว่าจริงๆไหมนะครับ ไปครับ สิบใบแรกนะครับ มาแล้วครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเปิดใบไหนก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจะทำการให้มันเลือกเลือกเองแบบอัตโนมัติละกันนะครับ กดไป
よーし、
อูซบครับ
みんなご苦労。
โคบี้ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
これはまたとないチャンだ。
ตัวอะไรเนี่ย มันอยู่ในวันพีซด้วยเหรอตัวเนี้ย ไม่รู้จักนะครับ ผมไม่รู้จักเลยมันคือตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะครับทุกคน ใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับ ไปครับ อีกสิบใบครับ ปับปับปับ มาครับ มาครับ
男をあげてみせようじゃないの。
โหได้แฟรงกี้นะครับ แฟรงกี้สี่ดาว เฮ้ย อันนี้ตัว
このしぐれで剣士としてもっと腕を磨いて。
ตัวนักดาบนะครับ ชื่อว่าอะไรอ่ะ อะไรสักอย่างนะ ผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ โอ้โห ตอนนี้ผมใช้ใบไปหมดแล้วนะครับ เอ้ย ยังไม่หมดนะครับ ก็เดี๋ยวเราใช้ผลปีศาจ ผม ผมว่าผมลุ้นอย่างนี้ดีกว่า ลุ้นเองดีกว่า ผมจะเปิดจากด้านขวามือก่อนละกันนะครับ ไปครับ เฮ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะ ไม่ได้ตัวแบบเจ๋งๆเลยอ่ะ อันนี้คือตัวอะไรไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้จักนะครับ โอเค
お前らじゃ俺の相手は務まらん。
โซโลนะครับ โซ
援護は任せろ。
นะครับระดับสีม่วงนะครับ ไปครับ โอ้โห ได้ระดับสีทองนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรนะครับ <laughs> โอเคครับ ไปต่อครับ ตัวอะไรครับเนี่ย ไม่ได้ตัวเจ๋งๆเลยเหรอ คราวนี้ผมจะเปิดมาจากด้านซ้ายก่อนนะครับ ไป เอ้ย อันนี้ ชื่อว่าอะไรอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้อ่ะ
パンツ見せてもらっても
ได้ บรูคมานะครับ
よろしいですか？
ได้บรูคมาว่ะ เฮ้ย ได้ก๊อตเอเนล
何を騒いでいるのだ。
<laughs> ได้เอเนลมานะครับ โอ้โห โอเคนะครับ ไปอีกสิบใบครับ ไปครับ น่าจะรอบสุดท้ายแล้วแหละ เปิดมาจากด้านขวามือก่อนแล้วกัน ไปครับ เฮ้ย ได้หนวดดำมาครับทุกคน หนวดดำว่ะ แต่เป็นระดับสีม่วงปะ ระดับสีม่วงครับ สีม่วงหรือสีอะไรอ่ะ สีม่วงน่าจะสีม่วง เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นลูกน้องหนวดดำใช่ปะ เอ้ย เจ๋งว่ะ เจ๋งอ่ะ ใบสุดท้ายครับ ได้ตัวนี้มาอีกแล้วนะครับ นี่เลย ได้หนวดดำมาว่ะทุกคน หมดแล้ว เหลืออีกหกใบครับ เปิดให้หมดเลยดีปะ ไปครับ ขอให้ได้ขอให้โดน ขอให้ได้ขอให้โดน เอ้ยได้ซันจิมาครับทุกคนเฮ้ยโคตรเท่เลย ซันจิว่าระดับสีม่วงนะครับ น่าจะระดับสีม่วงนะ ไปครับเหลืออีกห้าใบครับ ผมว่าตัวเท่ๆออกตัวแรๆออกง่ายอยู่นะครับนามิครับ
任せて。
โหตัวนี้อีกแล้ว ใบสุดท้ายนะครับทุกคน ใช่ปะเอ้ย ไม่ใช่อีกใบหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับใบสุดท้ายนะครับ ไปครับ อือหือ เรียบร้อยครับ หมดแล้ว <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับตู้นะครับ ก็จะเขาก็จะมีในส่วนของการันตีเนาะ ผมดูก่อนนะครับ การันตีตรงที่รูปเป็นนามินะครับ ก็คือการันตี หนึ่งพัน นะครับ นี่เลยน่าจะเป็นแต้มนะครับ แต้ม หนึ่งพัน เนาะ เอ่อ ใบหนึ่งน่าจะได้ สิบ แต้มหรือเปล่านะครับ ผมไม่แน่ใจ สิบ แต้มหรือร้อยแต้มอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือผมเปิดไปประมาณ สี่สิบ ใบหรือ ห้าสิบ ใบเนี่ยนะครับ ก็ได้แต้มมา หนึ่งพันสามร้อย นะครับ แต่เราจะได้รับในส่วนของนามิเนาะ แต่ว่าเราจะต้องเล่นให้ผ่านด่านในส่วนของ สี่ขีดยี่สิบห้า นะครับ เราถึงจะรับในส่วนของนามิตัวนี้ได้นะครับ นี่เลย ก็จะเป็นนามิในระดับ ห้า ดาวนะครับ นี่เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวละครที่เราได้มากันดีกว่านะครับ ไปครับ นี่เลยครับ โอ้โห ผมได้หนวดดำมาแต่ว่า เป็นระดับสีม่วงอะทุกคนไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ก็สำหรับเจ้าเกมนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าใครอยากเล่นนะครับ ก็เข้ามาลองโหลดเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้ก็เปิดให้ทดลองนะครับ เป็นเบต้านะครับ หรือว่าเป็นทดลองนะครับ ก่อนที่จะเปิดตัวแบบจริงจังนะครับ นี่เลยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเกมนี้เนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าเกมนี้เนาะ ถ้าใครสนใจก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันไปแล้ว